พอพูดถึงเวสป้าทีไรนี่ต้องมีหน้าพี่ลอยขึ้นมาจริงๆนะ
รถเดิมๆก็คนซิ่งแล้ว
แค่ฟังเสียงก็เซ็กซี่อยากจะลุกเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว
พี่ใจเย็นก่อน
พี่ตู้ไม่ต้องพูดนะเงียบๆไปเลย
ก็อย่างกรุงเทพสมัยก่อนถ้าเห็นจริงๆใน
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวกูไปเยี่ยมก่อนนี่กูปวดจริง
อ่ะอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นที่หน้าจอว่าใครเป็นคนโทรเข้ามามันก็โชว์เบอร์อะไร
ถ้าเป็นเมียโทรมาก็ไม่รับ
อันนั้นน่าจะเป็นพี่ตู้มากกว่า
<laughs> เคยไปทริปอะไรมาบ้างไหมพี่ความประทับใจทริปกับเวสป้าพี่
กูประทับใจมึงให้กูพูดนี่แหละ
เทียบพี่ตู้สวัสดี
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เราขี่เวสป้าไม่ได้เราเลยไปพายเรือพี่
ไปกิจกรรมใหม่แล้วกันเมื่อกี้แอบฟังมึงด่ากูไปไม่ถูกเลย
<laughs>
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแค่แบบว่าเออตั้งแต่พี่ออกคลิปกับผมไปนี่ไงโอ้โหเดินเรียกไปทักแล้วอ่ะเดี๋ยวเนี้ยพอพูดถึงเวสป้าทีไรนี่ต้องมีหน้าพี่ลอยขึ้นมาจริงๆนะ
ว่างมาพายเรือด้วยกันสิกูรออยู่เนี่ย
ได้ได้จะไปก็ต่อเมื่อพี่จะขาย Sprint ให้ผมไง Sprint ไปเรือเอ่อนอกจากพี่ตู้เนี่ยยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับผมจอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อจอยนะครับก็ทำแบรนด์ชื่อ rubberkiller ก็เป็นกระเป๋าฮะส่วนใหญ่เป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้า
ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนนะครับพี่จอย
อยู่เชียงใหม่ครับ
ก็ถ้าของมันเหลืออยู่ในสต็อกหรือในร้านก็ของที่อยู่ไม่ให้นะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากไปแจกในในเพจดีกว่าฝากไปเล่นเกมดีกว่า
โอ้ยเนี่ยครับพี่ตู้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยดูเขาเป็นตัวอย่างคนคนคุยกันไม่ถึงกี่นาทีเนี่ยเขาพร้อมที่จะสปอนเซอร์สปอนเซอร์ของผมมาแจกลูกเพจแล้วเนี่ยส่วนคนสุดท้ายครับชื่อว่าน้องไลออนครับผมเป็นสาว
เออดีดี ไลออน
พี่ทุกคนครับผม
สวยหนึ่งเดียววันนี้นะครับเป็นไงแค่ฟังเสียงก็เซ็กซี่อยากจะลุกเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียวกลัวไม่รู้ว่าตัวเองชื่อไลออนนะฮะเหลืองมาเลยกันมาทีเดียวนะฮะ
พี่ไม่บอกอ่ะใส่สีดำอ่ะ
นี่ เออว่ะวันนี้ดำกันหมดเลยว่ะถ้างั้นพี่ให้โอกาสนะครับผมเปลี่ยนเสื้อเสื้อเสื้อเปลี่ยนเสื้อโชว์ตรงนี้เลยนะฮะโดยไม่นึกไปเปลี่ยนที่อื่นนะฮะ
เหี้ย
พี่ใจเย็นก่อน
จากลพบุรีใช่ไหมเรา
ครับผม
อย่างผมเนี่ยรู้จักเวสป้าจากสื่อเลยเรียวพุทธซิลี่ฟูอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ยุคนั้นก็เป็นเวสป้าหกสี่ล้อเล็กที่แบบฮิตยุคสมัยสภามัคควานยุคอะไรพวกนั้นนะครับของผมก็คร่าวๆแล้วกันของผมอาจจะเมาส์ไปเยอะแล้วในช่องอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองฟังจากคนอื่นบ้างดีกว่าพี่ตู้ไม่ต้องพูดนะเงียบๆไปเลย
เน็ตค้างไอ้เหี้ยเน็ตค้างเน็ตค้าง
พี่ตู้ พอแซวปุ๊บบอกเน็ตค้างเลย
ผมอยู่เชียงใหม่นะครับต้องเข้าใจว่าเชียงใหม่เนี่ยเวสป้ามันเยอะมาตั้งแต่ในอดีตแล้วคือเราเห็นเป็นภาพจำเลยติดตาแบบก็อาจจะคล้ายๆกันอาจจะเห็นจากสื่อด้วยแหละก็สมัยยุคพี่โตเนาะพี่ลีโอพุทต่างๆแล้วก็เราก็ชอบแหละด้วยความเป็นเด็กแล้วเอ้ยแม่งเท่ว่ะล้อมันเล็กๆแล้วมันกลมๆมันมีรถของที่บ้านเพื่อนก็เป็นรถที่บ้านก็ใช้ขนผ้าแหละแล้วก็มีวันหนึ่งเราก็แบบได้ไปเที่ยวที่บ้านมันแล้วก็แบบเฮ้ยกูขอลองขี่ก็เลยได้ขี่เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกฟีลลิ่งมันดีอ่ะคือคิดไปเองว่ามันเท่
ครับ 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 อือฮึ
ก็เลยนับตั้งแต่นั้นมันก็เลยชอบเวสป้ามาเรื่อยๆ
ไลออนลูกแป๊บหนึ่งนะลูกขอคนแก่คุยกันแป๊บหนึ่งเนาะ
น้องน่าจะเกิดไม่ทัน
ตามสบายเลย
เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่น้องไลออนเลยนะฮะส่วนคนนั้นก็ปล่อยให้ขึ้นไว้อย่างนั้นแหละครับผมแบบไม่ไม่ต้องให้มีบทมากครับคนนั้นจริงๆ อย่างถ้าในกรุงเทพอ่ะภาพมันจะคือความเป็นสำเพ็งถูกไหมแต่แล้วแล้วที่ที่นู่นก็เป็นเหมือนกันไหมหมายถึงว่าแบบจะเป็นเพลงหรือว่าเป็นการใช้ของคนทั่วไปมากกว่า
ก็อย่างกรุงเทพสมัยก่อนถ้าเห็นจริงๆใน
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวกูไปเยี่ยวก่อนนี่กูปวดจริงกูเปิดใจเยี่ยวด้วยกูไปเยี่ยว
หยอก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  เอางี้เดี๋ยวเราข้ามไปดูสิ่งที่สวยๆงามๆกันดีกว่า
อ่า
เออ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 
ปล่อยปล่อยคนแก่ทะเลาะกันนานแล้ว
เวป้าตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วพี่ตั้มคือชอบแต่ตอนนั้นอะตอนเรียนใช่ไหมจะขอแม่ซื้อเนี่ยมันไม่ได้ไงแต่พอเรียนจบมามันมันทำงานแล้วอะพอมันเริ่มทำงานแล้วก็เจอพี่กลุ่มหนึ่งก็อยู่กับพี่เขาแล้วเออแล้วมันชอบอะมันมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วไงเวป้า
ตอนนั้น ตอนนั้นที่เห็นนี่เป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่
ก็เลย ใช่ค่ะเป็นนิวแล้วพี่เป็นสปรินร้อยห้า
เป็น new แล้วใช่ไหม แล้วพวกเกียร์มือรุ่นเก่าเคยเห็นเคยผ่านเคยชอบบ้างไหม
เคยอ่ะตอนเรียนมหาลัยเคยขับของเพื่อนเคยเคยไปทริปหนึ่งเคยขับเกียร์มือนะก็ชอบแต่ให้ออกจริงๆก็คงต้องออกเป็นนิวอ่ะเพราะว่าแถวนี้ไม่มีใครซ่อมให้
อืม
พอรถมีปัญหาทีไรก็วิ่งเข้าพี่ๆในกลุ่มตลอดเลย
อ๋อ แล้วแล้วตัวเก่าขับได้ไงอ่ะมีความรู้สึกว่ามันยากไหม
ไม่นะถ้าเราชอบไม่มีอะไรว่ายากหรอกพี่ตามหมด
คำพูดดูดีไปอีก
เอาจริงๆ
มีมีโลมด้วยไหม
มันสนุกไงมันสนุกไงมันไม่หลับเลยนะขับเกียร์มืออะขยับตลอดเวลา
ไม่หลับเวลาขับเกียร์มือเฮ้ยชอบชอบคำนี้ว่าไม่หลับเวลาขับเกียร์มือ
เออ เราไม่ต้องพูดตู้เราจะขโมยคำพูดเขาอะไรอย่างแล้ว
เดี๋ยวกูไปเยี่ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
ที่เริ่มตัดสินใจที่ที่คิดว่าจะซื้อเนี่ยขอเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่อยากได้เคยไปทริปกับเขาเราชอบอ่ะแล้วหลังจากนั้นปีหนึ่งมั้งก็ออก
ครับ อือหือ อืม ออกเลย
ก็ออกไปป้าใช่แล้วก็ออกไปป้ามาแล้วก็
เป็น
ไปไปทุกทริปที่พี่เขาไป
พี่ตู้อ่ะพี่ไปเท่าน้องบ้างเขาไหมเนี่ยเขาไปนู่นไปนี่มาเราเคยไปทริปอะไรมาบ้างไหมพี่ความประทับใจทริปกับเวสป้าพี่
กูประทับใจมึงให้กูพูดนี่แหละ
อ่าอย่างพี่ตู้บอกว่าพี่พี่ไม่ค่อยได้ออกทริปเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ขี่ในเมืองแล้วก็เห็นแบบที่มีที่คันเอ่อ sidecar ที่ส่วนมากจะเอาไว้ขี่ครอบครัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
แล้วเป็นไงพี่ตอนนี้ลูกเลิกมาตรงมาตินถังเช่าเอ้ยชื่ออะไรนะ
เถาใช่เถาใช่เถาใช่
เออแถวใช่พอดีผมเห็นในเฟซมันขายเยอะช่วงเนี้ยผมผมเลยเพี้ยนไปหน่อยพี่โทษทีเผื่อพี่จะได้ลูกเพราะว่าพลังถังเช่าอะไรอย่างงี้ตอนนั้น
ก็นั่นน่ะแหละดูกูโคตรกระจอกเลย ล่าสุดเพิ่งขี่กับมาร์ตินเมื่อเมื่อสองสามวันก่อนเองยังแบบคือก็ไม่ได้ขี่มานานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เพิ่งขี่ก็ถามเป็นยังไงบ้างยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมเพราะเราก็โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขายังชอบเหมือนเดิมอันนี้ส่วนตัวนะตั้งแต่เด็กอ่ะเราเราตั้งใจอยู่แล้วเราอยากให้ลูกแม่งแม่งแบบฝังเข้าไปในหัวเขาว่าเขาต้องรักเวสป้าคือไม่ได้บังคับเขาแต่อยากให้เขารู้สึกรักไปเองแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกดีใจว่าทุกครั้งที่พาเขาขึ้นเวสป้าเขาก็ยังแบบสนุกนะพอได้นั่งพอได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ ครับ อืม พอแล้วพี่
แค่นี้กูอยากพูดพอแล้วกูก็รู้กูก็กล้าพูดแค่นี้แหละเอาที่มันเนื้อแหละไหลมากโดนมึงเบรกอีก
แซวเล่นแซวเล่น
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
พี่ พี่เป็นคนเดียวที่ผมเล่นได้ไงผมก็ไม่กล้าเล่นกับพี่จ่อยอย่างนี้
เล่นได้เล่นได้
เดี๋ยวผมไม่ได้กระเป๋าเรื่องของเรื่องอะ <laughs> เนี่ยผมคิดทริปได้เลยพี่ตู้เดี๋ยวผมออกจากบ้านผมใช่ป่ะไปแวะหาพี่ที่นนท์นนท์ปุ๊บไปแวะหาน้องที่ลพบุรีแล้วยิงตรงขึ้นหาพี่จ่อยเชียงใหม่
ไปพรุ่งนี้เลยเปล่า
นะ แต่ผมอาจจะไปแวะตรงลพบุรีนานหน่อยนะพี่
กูเหมือนกัน จะไปดูลิง
ไปป่ะอ้อน
พรุ่งนี้ไหมล่ะว่าง
นี่ก็วัยรุ่นอีกคนแล้วปะโถเอ้ยปลายทางคือ
ครับอยากไป
Rubber Killer นะฮะพี่จ่อย
เดี๋ยวรอรับอยู่เชียงใหม่
ได้เลยครับผมพี่จ่อยบอกมาวันไหนกูจะได้ปิดร้านหนี
เดี๋ยวไปแม่ฮ่องสอนเลย
<laughs> จนตอนเนี้ยที่ล่าสุดนะครับผมของ New Vespa เลย
ตอนที่เราไปนั้นก็ใหม่สุดแล้วนะ
ที่ ใช่แต่ล่าสุดผมเพิ่งไปมาเลยพี่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปขนาดนั้นแล้วมันเป็นตัว New Vespa Sprint S จริงๆเวลาไปเห็นอะไรใหม่ๆมันก็จะเกิดกิเลสนะพี่เนาะเขาออกมาสองสีพี่แล้วเนี่ยถ้ารถดำล้อบอลรถบอลล้อดำอะไรแบบนี้เหมือนเขาแบบแวบเล่นกันตรงจุดต่างๆแบบตรงข้อไฟเอ่อด้านข้างเขาจะมีการแบบผมใช้คำว่าล้อเลียนกันแล้วกันแบบว่าเออสลับสีกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็วันนั้นก็ได้ไปลองขับแล้วด้วยแบบว่าซึ่งปกติหน้าจอของผมอะไรอย่างเงี้ยอย่างของอ้อนด้วยอ่ะก็จะเป็นแบบว่าเป็นไมล์ใช่ไหมลูกเป็นเข็มวิ่งอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
พี่ตัวนี้แม่งแบบสามารถต่อกับแอปได้นู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะแต่เอาจริงๆวันนั้นอ่ะก็ด้วยความรีบไงก็ไปขอพี่เซลเขาขับเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ทันได้ได้ได้แบบคุยกับเขามากมายก็แบบเลยได้ข้อมูลตรงนี้มาไม่มากแต่ว่าโดยรวมรถอะผมว่าสวยหน่อยพี่ลองดูจากภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วเนี่ยพี่ชอบสีไหนมากกว่ากันพี่ตู้
ตอนแรกอะจะบอกว่าชอบสีดำคือเราเป็นคนชอบล้อแม็กสีดำก่อน พอเจอล้อแม็กสีดำปุ๊บมันเลยกลายเป็นชอบสีนี้แทนเลยกลายเป็นชอบสีบอลทองเฉยเลยพอชอบตรงที่มันล้อแม็กดำมันดุไปเลยไง
อืม อืม อ๋อนะลูกจากที่ตัวเองรถเราสีขาวล้อเขียวแล้วเป็นไงถ้าของสีนี้ชอบชอบสีไหนมากกว่า
เหมือนพี่ตู้อะเพราะว่าสีบอลทองเราไม่เคยเจอ
เหมือนสีดำ
สีดำเงี้ยเราเห็นบ่อยแล้วมันก็เลยดูชินชินตาเงี้ยพี่แต่สีบอลทองสวย
ไม่ สรุปว่าสีทองนี่สีทองสองเสียงอะนะสวิตช์ไปที่พี่จ่อยบ้างครับพี่จ่อยสีไหนโดนพี่ครับสองสีนี้ที่
โอ้
พี่จ่อยห้ามเลียนแบบนะ
ออกมา
นั่นน่ะสิกำลังจะตอบเลยว่าชอบสีเหมือนทั้งสองคนนะแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นแชมเปญนะถ้าถามผมมันมันเป็นสีแชมเปญแชมเปญ
โอ้นี่ พี่ ครับ อืม
อืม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 ใช่
หน่อยคือมัน จะอมชมพูชมพูนิดนึงอะไรเงี้ยมันสว่างดีแล้วก็มันเออมันดูดีอ่ะสีพวกนี้มันค่อนข้างยากนะมันอยู่มันไม่ได้สวยในรถทุกคันคือมันจะสวยในรถบางรุ่นเท่านั้นแล้วผมมองว่าอันเนี้ยค่อนข้างลงตัว
ถือว่าสีทองชนะเลิศ
อืมสวยเนี่ยรูปเนี่ยโคตรสวยเลย
สามคนเลย สีทองนี่ถือว่าชนะเลย
ใช่ผมว่าสวย
ส่วนพวกเครื่องยนต์ก็ยังเป็นแบบ i get อะไรอยู่นะครับออกตอนนี้ออกมาสองสีล่าสุดเลยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกวันนั้นผมแค่ลองขับอยู่ในลานจอดรถเขาอ่ะก็วันนั้นไม่ได้เชื่อมต่อแอปด้วยเลยไม่รู้ว่าแบบการทำงานที่มันจริงๆมันมีมากกว่านั้นที่ผมลองไปดูแบบมีสามารถบอกแบบเป็นแผนที่หรือแบบบอกอะไรได้อีกเยอะเลยแบบสามารถเรียกสายเข้าก็เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดซึ่งไอตัวเนี้ยจริงๆมันอยู่ในตัว จี ที เอส มาก่อนแล้วก็ผมเคยเห็นวิดีโอของพี่จ่อยถ้างั้นตรงตรงฝั่งที่เป็นแอปกับหน้าจอเนี้ยผมต้องรบกวนให้พี่จ่อยเล่าให้ฟังหน่อยพี่ว่ามันเป็นยังไง
เอาจริงๆแล้วมันเชื่อมต่อง่ายมากครับก็คือเราก็โหลดแอปไว้ในมือถือเราที่รถอ่ะเขาจะมีแอปอยู่แล้วแล้วมันก็ sync กันอัตโนมัตินี่แหละอันนี้ไม่ได้พูดแบบมาอวยนะแต่เขาคิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไรวะกับไอ้แค่แผนที่อ่ะเนาะแต่พอมันใช้จริงๆเออบางทีมันก็
เออ
work เว้ยเพราะว่าบางทีเราจะจอดรถเพื่อดูแผนที่อ่ะมันก็ต้องจอดรถใช่ไหมอันนี้มันแสดงผลที่หน้าจออัตโนมัติแล้วก็เวลามันมีคนโทรเข้าอ่ะไอ้อย่างเงี้ยมันก็ขึ้นที่หน้าจอว่าใครเป็นคนโทรเข้ามามันก็โชว์เบอร์อะไร
ครับ อืม ครับ ถ้าเป็นเมียโทรมาก็ไม่รับ
อันนั้นน่าจะเป็นพี่ตู้มากกว่า
อะไรไม่ดีก็ตู้เนาะ
รู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันต่อกับไอตัว หูฟังที่มันเป็น small talk หรือพวกบลูทูธได้ด้วยนะแต่ว่าวันนั้นวันนั้นผมไม่ได้ใช้ตัวหูฟังใส่กับหมวกกันน็อก
โอเค
แล้วก็คือบอกแผนที่ได้ใช่ไหมพี่ผมเห็นในคลิปที่แบบบอกเรา
อ่าใช่มันก็จะบอกเราว่าแบบโอเคจะต้องไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เหมือนเราดู Google Map ในมือถืออะฮะแล้วก็พวกฟีเจอร์อื่นๆก็บอกปริมาณน้ำมันบอกระยะทางบอกอะไรทั่วๆไปฮะเอาจริงๆมันก็มีประโยชน์กว่าที่คิดอะนะตอนแรกเราก็คิดว่ามันมันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นมันก็สะดวกดีเราเอาตัวเราให้มันคุ้นชินกับเขาอ่ะมันก็เป็นประโยชน์
ครับผม ครับ ครับ อือฮึ ครับ โดยส่วนตัวผมอ่ะเวลาต้องใช้ Google Map จริงๆอ่ะผมไม่ได้เป็นไรเดอร์ไงเลยเราไม่อยากให้รถเรามีแท่นนั้นอยู่ตรงรถอ่ะผมดูแล้วมันแบบเฮ้ยรถเราจะไม่สวยแต่เราเข้าใจในพี่ๆไรเดอร์นะเพราะว่าเขาต้องใช้เป็นอาชีพตลอดไงแต่เวลาเราใช้ทีเราก็เลือกที่จะแบบหยิบขึ้นมาดูทีแล้วก็อ่ะเล็งไว้สักสิบกิโลแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูใหม่ถ้ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอันเนี้ยเราก็สามารถดูที่จอได้เลยแบบว่าไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไปตามทางแล้วเนอะแล้วรถเราก็แบบไม่มีอะไรพ่วงขึ้นมาจากรถเพื่อให้มันดูแบบเกะกะอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆมันมันน่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะอันนี้อันนี้แบบอีกมุมหนึ่งอะเมื่อก่อนเวลาขี่รถแล้วก็โทรศัพท์มันสั่นมัน
ครับผม
อืม
จะกังวลแล้วใครโทรมาวะแล้วมันก็ต้องหา
อืม
อืม
ทางจอดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือคือเรามองว่าถ้าถ้ามองหลายๆมิติมันก็มีประโยชน์ของมันอยู่แหละไม่งั้นมันก็คงไม่มีใครสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้
อืม
ใช่ครับผม ตอนนี้ใครมีคำถามอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรกับพี่ตู้กับพี่จอยกับน้องมาส่งมาได้นะเดี๋ยวผมอ่านแล้วบอกให้นะฮะไลออนแนะนำการแต่งรถหน่อยครับรถไลออนสวยมากอ่ะมีคนคอมเมนต์มาลูก
เอาจริงรถมันไม่มีอะไรเลยนะแค่เอาล้อเดิมไปทำสีเองเลยไม่มี
เก๋มัน เครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรทำการ modify อะไรไหมแบบ
ไม่มีรถเดิมนี่รถเดิมๆก็คนซิ่งแล้ว
เราเป็นสาย performance ไหมหรอ นี่ต้องงี้เทียบนี่นะฮะของพี่ๆเข้าศูนย์กันทุกระยะไหมครับถ้าของผมนะถ้าเกิดใช้งานจริงๆนะครับก็จะทุกๆ
โอ้โห
ห้าพัน โลส่วนมากจะใช้งานแต่ในเมืองนะครับก็เลยแบบว่าในระยะ ห้าพัน กิโลก็ยังอยู่ในเลนส์ที่แบบว่ายังไม่ไม่เกินไปไม่ควรจะเกินกว่านี้หรือว่าถ้าเกิดมันถึง สามพัน แล้วแต่ว่ามีโอกาสที่จะต้องไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องรอถึง ห้าพัน ก็ได้เพื่อความชัวร์ถ้าเรามีโอกาสจะไปทริปหรืออะไรเงี้ยอันนี้โดยส่วนตัวนะครับนี่
ตั้มตู้พูดบ้างได้ไหมตั้ม
อ่าครับผม
ตั้มตั้มขอตู้พูดได้ไหม
คุณยกมือแล้วคุณพูดเลยครับ
แค่แค่อยากแชร์ที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าสำคัญแต่แม่งโคตรสำคัญเพราะมันเกิดตัวเองแล้วคือเรื่องสายพานครับ
แถวนครปฐม
อันนั้นสามพันเนี่ย
คือผมมาเคยปล่อยไอ้ตัวร้อยห้าสิบของผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนสายพานครับก็เราก็นิดหน่อยมันใช้ได้ใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วมันขาดแล้วพอสายพานขาดโอ้โหอารมณ์ถ้าอยากรู้อารมณ์สายพานขาดยังไงก็คือถ้าคนขี่เวสป้าตัวเก่าก็คือเหมือนเหมือนสูบติดอะเหมือนลูกติดอะพี่คือแม่งอย่างนั้นเลยแม่งก็ล้อตายลากรืดเลยใช่อันตรายมากครับเราล้อตายคือมันลากไปเลยมันก็จะปื้ดถ้าล้อรถมาแรงๆก็ทับ
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
<laughs> ใช่ว่าวันนั้นรอบนั้นเป็นเนี่ยคือผมชิดซ้ายไม่ทันผมต้องชิดขวากลางเกาะกลางเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยเลยเลยแค่แค่แค่อยากจะแชร์ครับว่าขี่ตัวตัวสี่จังหวะจริงๆแล้วอยากให้ดูพวกเรื่องสายพานพวกน้ำมันน้ำมันเครื่องเนี่ยสำคัญอีก
ใช่ครับ เอาให้มันครบเลย
เพราะว่าบางคนแบบไปมองแค่ว่าเฮ้ยรอไฟมันเตือนจริงๆไม่ต้องรอเตือนเราต้องคอยเช็คของเราเองจะดีกว่าอะไรเงี้ย
ต้องขอบคุณพี่ๆมากขอบคุณพี่ตู้พี่จ่อยแล้วก็น้องไลออนนะฮะที่มาร่วมพูดคุยกันนะฮะถ้าสถานการณ์ดีๆหวังว่าคงจะมีโอกาสได้ไปหาทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผมไปก่อนแล้ว
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่จ้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พี่ตู้ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เจอกันครับ
ครับ
ครับ
<laughs>